สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ คุณครูนะคะมาถ่ายทำนะคะ ถือว่ามาสอนนอกสถานที่นะคะ ที่นี่นะคะก็คือคลองนะคะ คลองนักเรียนเห็นไหมคะ คลองเขาเรียกว่าเป็นคลอง 20 นะคะ นักเรียนจำไว้ที่ครูพูดณตอนนี้นะคะ คือคลอง 20 คลอง 20 นะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอะไรนะคะ เรื่องเลยก็คือชนิดของคำนะคะ ชนิดของคำเป็นทำไมคะนักเรียนมีกี่ชนิด มีกี่ชนิดคะชนิดของคำนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 7 ชนิดนะคะ แต่เราจะเรียนเพียงชนิดแรกก่อนนะคะเรามาเท้าความก่อนนะคะ ชนิดของคำ7ชนิดนี้ก็คืออะไรบ้างคะคำนามคำสรรพนามคำกริยานะคะคำวิเศษคำบุพบทคำเชื่อมและคำอุทานนั่นเองนะคะ แต่ทั้งนี้วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้คำนามก่อนนักเรียนตอบได้ไหมคะคำนามคืออะไรไหนช่วยกันคิดหน่อยนะคะคำนามคืออะไรนะคะ ก็คือคำที่เรียกชื่อนะคะคนนะคะสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะที่ครูมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ หรือสภาพแวดล้อมทั่วๆไปนั่นเองนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างเช่น คำนามนะคะ คำนามเรียกทั่วๆไปนะคะแต่เดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะคะคำนามเนี่ยเดี๋ยวถามนักเรียนก่อน มันสามารถแบ่งออกเป็นได้กี่ชนิดคะนักเรียน กี่ชนิดคำนามก็แยกออกเป็นอีกทั้งหมด 5 ชนิดด้วยกันนะคะ นั่นก็คือนามอะไรคะ1นาม สามัญ2นาม วิสามัญ3นามอะไรคะ นามอะไร นามลักษณะนามนะคะ หรือว่า ชนิดที่4ก็คืออะไรคะ ชนิดที่4อะไรคะ นึกออกเอาสิ่งที่นึกออกก่อนก็ได้นะคะ ไม่เรียงก็ได้อาการนามใช่ไหมคะ ชนิดที่5อะไรคะ ชนิดที่5มีนามสามัญนามวิสามัญนามลักษณะนามนะคะ อาการนามและก็สมุหนามนะคะ เราอาจจะไม่ได้เรียงทั้งหมดนะคะ แต่ให้นักเรียนจำได้นะคะนามชนิดแรกก่อนก็คือเรียกชื่อทั่วๆไปใช่ไหมคะ เรียกชื่อทั่วๆไป เช่นที่ครู เอา คำแรกก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะย้อนกลับไปถามที่ครูขึ้นต้นไว้นะคะอย่างเช่นคำนามใช่ไหมคะอันนี้เรียกว่านามทั่วไปก็คือคำว่าอะไรคะนักเรียน คำว่า โรงเรียนใช่ไหมคะ โรงเรียนก็คือทั่วไป ทีนี้เราจะนำคำว่าโรงเรียนให้เป็นนามวิสามัญนั่นก็คือชี้เฉพาะ เราจะเรียกว่าอะไรคะนักเรียน เราจะทำได้ไงคะ เป็นโรงเรียนอะไร ชี้เฉพาะเข้ามาก็คือโรงเรียนวัดบำรุงเรื่องนั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้ต่อไปเอาจากสถานที่ที่ครูมาอยู่ตรงนี้นะคะ นามที่เรียกชื่อแทนสถานที่ที่ครูบอกตั้งแต่เบื้องต้นว่าอะไรนะคะ คลองใช่ไหมคะคำว่าคลองเป็นอะไร เป็นนามสามัญทีนี้ทำให้คลองเนี่ยชี้เฉพาะขึ้นมาว่ามันคือคลองอะไรนะคะ ก็คือวิสามัญนั่นก็คือคลองอะไรคะนักเรียน คลองอะไรนะ คลองอะไรคะที่บอกตั้งแต่เริ่มต้นก็คือคลอง 20 ใช่ไหมคะ นั่นเองนักเรียนพอจะได้ไหมคะ แค่ 2 ชนิดก่อนนะคะวันนี้นะคะครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย